โพดครับ
เอาหมดอ่ะ10 บาทนะเจ๊ กินแบบแข็งๆก็ได้เลย ถ้านิ่มก็ประมาณ 2 วัน
มะละกอ
ขอบคุณเจ้า
ไก่ทอด เครื่องในครับ อันนี้ปลา ปลานิล ปลาเผา
เบียร์นี่จ้ะ
ไส้กรอก อันนี้10 บาท เซฟหน่อยครับไส้กรอก เซฟหน้าเลย ลูกชิ้นครับ ก็ฮอทดอก เที่ยวตลาดนัดครับ
มันกอมปากกอมปาก
น้ำมัน ต้มโขมครับ แล้วก็ลาบ อันนี้เป็นลิ้นครับ ลิ้นหมูแล้วก็ ลูกชิ้นครับ ก็ฮอทดอก
เจ็บปากเต็มกินจ้ะ
ปลาเผาครับ อันนี้น้องงัวครับ
น้องวัวที่มันเกิดเองน่ะ ไม่ใช่ในท้องนะ ถ้าในท้องมัน มาสามันจะเป็น
ยำครับ
จ้า
ของหวานครับ ขนม
เอาตั้งแต่เลือกคุณสยามเพื่อนน่ะ
อันนี้ใช่ไหม ยายจะกินก็ เจ้า
เนาะ แม่ซื้อน้ำใส่ เอาหิ้วไปกินเด้อ
ตลาดนัดครับ เที่ยวตลาดนัดครับ วันนี้ จะกลับบ้านแล้วครับ ได้ข้าวโพดครับ ข้าวโพดสวยมากเลยครับข้าวโพด แล้วก็สูงมากเลยครับ สวยมากครับวิว